ยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว ระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ และทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์
นี่คือผลฮานอยรวมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ นะคะ
ทุกวันจันทร์
แอดพี
วันพุธ
มาลง
และวันศุกร์
ให้ที่ออกไปแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้ลงนะคะใน YouTube มาลงผลค่ะที่ถูกในวันนี้นะคะ ดูกันเลยค่ะ
และภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดการออกเลขรางวัล
หวย
ได้แจ้ง
ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษออก
ถือผ่านระบบข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส
เก้าสามเก้า
ทางแฟนเพจ
ข้างล่างออก สามเจ็ด แล้วก็ออกฮานอยปกติ ศูนย์สี่หก นะคะ ผลที่ออกนะคะ ของหวยรวมค่ะนี่ค่ะ
ประชาชน และหนังสือพิมพ์การเงิน
หวยรวม รวมนอยวันที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
สามารถเลือกติดตั้งและควบคุมการออกเลขรางวัลได้
แอดฟันสอง
อย่างสะดวก
แต่สองไม่มาค่ะ แต่กลับมาเป็นสี่ เนี่ยค่ะ
พร้อมการออกเลขรางวัล
เป็นสี่เป็นสามนะคะ
ทำการกวดกาสั่งในบ้านเป็นที่เรียบร้อย
นี่ออกฮานอยปกติศูนย์ ศูนย์สี่หกค่ะ แอดถูกโต๊ดนะคะ แอดซื้อ ศูนย์หกสี่ ออก ศูนย์สี่หก แอดก็ถูกสองตัวด้วยค่ะ สี่หก
ใส่
แล้วก็ฮานอยพิเศษออก สามเจ็ด
ทางเลขห้าโต
สามเก้าแอดก็ถูกค่ะ เนี่ยค่ะ
เลขสี่โต
นี่นะคะ ทุกตัวที่แอดซื้อหรือแอดลงคำนวณมาเนี่ย แอดซื้อแล้วก็กลับทุกตัวค่ะ ไม่มีว่าแอดไม่กลับนะคะ แอดเป็นคนทำแอดต้องกลับ เพราะว่ามันออกได้ทุกตัวค่ะ
ห้องการออกเลขรางวัลขั้นศูนย์กลาง
เนี่ยค่ะ นี่นะคะ
เป็นสักขีพยานเป็น
แล้วแอดจะลง
ติดตามภารบทบาท
วันที่ ยี่สิบแปด ให้นะคะ ยี่สิบแปด เดือน สิบ หกสี่ ค่ะ
กระบวน
เดี๋ยวแอดจะลงให้นะคะ รอรับชมเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง เก้าเก้า แอด พี พารวยด้วยนะคะ
ทำการ
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ
เรียบร้อย ลำดับต่อไป
พรุ่งนี้รวยรวยต่อค่ะ สวัสดีค่ะ